การบินไทยนะครับ ป๋าอนุจัดขึ้นไปหนึ่งรอบ มันจะสูงไปไหมป๋า
เอ้ามันขึ้นไปไงวะ เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งอะ เออว่ะ พอลงมามันเชิดเหรอ
ไม่น่าจะเกี่ยวอะ มันเชิดอยู่ปะ บิน เร่งสัก50พอ ยิ่งเร่งยิ่งขึ้น
เมื่อกี้บินก็อย่างดีเลยนะ เนี่ยตั้งไว้10แล้วเนี่ย DR
เออต้องเรียกว่าเนี่ยเลย
โอ้สวยดีว่ะ อ้าวปิดได้แล้วพอเยอะ
เดี๋ยวอีกหน่อย เอามาอีกรอบต่ำๆหน่อย กดต่ำๆหน่อยแอปขึ้นดีขึ้นหน้าเลยนะ
ข้ามหัวเลย
โอ้ได้ใจจริงเลยป่ะ ไม่ลบไม่เอา landing เลยไหมไม่ต้อง
เดี๋ยว ตั้งไว้3 นาทีเองไม่ถ้าบินได้เราจะได้บินแบตมันมีเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเพี้ยนแล้วว่ะ
เอาลงเลยครับ landing เลย
ไอ้นั่นน่ะไอ้มอ speed ไอ้น่ะดับแฟนน่ะ
เรือดำน้ำ เรือดำน้ำ
landing เลยครับ landing เลย
เรือดำน้ำไม่
โอ้ย
ไปแล้วไปอีกรอบป๋าไปก่อนไปเลยอีกรอบไปเลยไปเลย ค่อยๆ up ดิ
ลงแรงไปหน่อย
up นิด up งี้ก็ตอนได้เลย
เออ
ค่อย up
เนี่ยมันพอลาเลี้ยวมันเป็นอ่ะ แบตก้อนนี้ว่าเกี่ยวกับแบตไหม
ใช่ใช่
วึกวึกวึกเลยอ่ะ
แบตไม่พอแบตไม่พอหมดหมด อ้าวอันนี้ เลี้ยวมา เบาเลยป๋ารถแล้วก็รถคันเร่งเลย ค่อยๆเลี้ยง up ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงแตะนิดๆแตะนิดๆแตะเลี้ยงนิดๆสวยงามแตะนิดๆสวย
อ๋อ
สวยงามครับ โอ้ไป up ไปไหนก็หมายโลเลี้ยวมาสวยครับ